ละครใหม่เหรอคะ
อะไรครับ
ละครใหม่เหรอคะ
ไม่ค่อยได้ดูทีวีเลยผม
กอดหมอนไหมคะ
อะไรนะครับ
กอดหมอนไหมคะ
น่าจะเหมือนรอบที่แล้วครับ น่าจะเหมือนรอบที่แล้ว
<laughs> ไม่ได้ดูทีวีงั้นรอบนี้ก็ดูเลยนะคะ สีผมใหม่ของพลอยชุดสวยค่ะน้าอ้อย
รอบที่แล้วฟังเพลงรอบนี้ดูทีวี
สีแดงสีอันนี้ใช่ไหม
ใช่
สีทอง
ได้มาดูทีวีที่ร้านเสริมสวย
อืม
เขาวัยรุ่นอยู่มันก็สวยอยู่เราเฒ่าแล้วมันบ่สวย
โปรโมชั่นเสริมนะ
เราก็ทำสวย
หน้ามันไม่ให้หรอก
ทำไมมันมืดๆเนี่ยแม่
เฒ่าแล้ว
ไหวไหมคะ
ครับ
อย่ากัดฟันนะคะ ฟันจะแตก
อืม
เบรกไหมคะ
โอ้ย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เหลืออีก 20% ค่ะ ทานข้าวหรือยังคะ
นี่มันหลายตั้งนานแล้วใช่ไหม
โอเค อะไรนะคะน้าอ้อย
นี่หลายตั้งนานแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหมือน
จ่ายตอนคืน
เพิ่งเล่นนะคะ
ถ่ายทำใหม่เหรอ
เบรกให้หายใจค่ะ
เอามารีรันใหม่
ดูลม เอ้ย
น้ำมืด
น้ำมันเลย
เอายาดมไหม
เอายาดมไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเอาเลยพี่ต่อเลย
อืม
ต่อไปครับนี่ครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็เอาขึ้น
เอาขึ้นแล้วก็เสร็จค่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้
ไปต่อพี่ มาถึงนี้หยุดไม่ได้
อืม
มันอาจจะปวดปวดเพราะมันเป็นหนองมาหน่อยนะคะ
อืม
อื้อหือ
อืม
เสียงลูกค้าอิงยังไม่เท่าเสียงแม่เลย
อืม
โอ้โห
โอ้น่าสงสารจังเลย โอ้ออกมาเถอะโอ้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  โอ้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  ชิ้นไม่เลย ชิ้นไม่เลย อืม โอ้ เหนียว
นี่ขนาดแช่น้ำยาไว้เนี่ย
อืม
อืม
โลก
ยังไม่หมดอย่าเพิ่ง
อืม
ไม่หมด
โล่ง
อืม
ยังไม่หมดจ้า
เออ
เป็นลม
ยังมีอีกจ้า
คมเลยแหลมคมเลยใช่ไหมอีกแหละ
โอ้
ใช่ค่ะ
โปวดโพ สร้างบ้าน
ปวดโพบักโม่บักแตง
สร้างบ้านอยู่ในนั้น หน้าน้ำมันจะหกลงไป เออ ชิ้นอีกชิ้นปาดที่โถ ตัดมาดู
ตัดค่ะ
ตัดมุมตัดมุม เอา ปาดที่โถ
ไอตอนดึงไม่เจ็บมันน่าจะเจ็บไปเยอะแล้วตอนแทง
ปาดโถ มันใหญ่มากนะลูก
อันนี้เป็นหนังนะคะ
โอ้
ขอเก็บรายละเอียดนิดนึง
ยมันเอาครอบครัวออกมา ด้วยดีละ
รู้สึกโล่งขึ้นไหมคะ
ลงตอนดึงออกมา ตอนนี้รู้
รู้สึกชา
สึกเหนื่อย เก่งจนเหนื่อย
โถ พ่อยเอ๋ย
ๆไหวไหม
เอามาดู มาดูมาดูมาดู
ที่หน้ามันทิ่มแล้วมันถึงเจ็บ